DragKooler แบรนด์นวัตกรรมสุขภาพจับมือ สมาคมสถาบันอุดมศึกษาเอกชน เปิดตัวแคมเปญ YoungGrow ได้อีก Contest เจาะตลาดสกินแคร์มูลค่าแสนล้านบาท ดึงนักศึกษา Gen Z จาก สี่สิบ มหาวิทยาลัยเอกชน แข่งทำคอนเทนต์บน TikTok Shop พร้อมเปิดตัวเจลเย็นลูกพรุนแต้มสิว นวัตกรรมธรรมชาติภายใต้แนวคิด อ่อนโยนแต่เอาอยู่ ชูจุดเด่นไม่แสบผิวแต่งหน้าทับได้ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่พัฒนาสูตรผ่านการทดสอบ Derm Scan Asia เห็นผลภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง ตั้งเป้าปั้นนักการตลาดดิจิทัลรุ่นใหม่ ควบคู่การเติบโตตลาดบิวตี้ไทยอย่างยั่งยืน
ครับสำหรับกิจกรรมที่จัดในวันนี้นะครับเป็นการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์ DragKooler นะครับกับสสอทหรือมหาวิทยาลัยเอกชน สี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ก็เป็นงานใหญ่ที่สุดที่เราเคยทำมานะครับ โดยความร่วมมือนี้มันคือการ เป็นการเหมือนการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ นวัตกรรมตัวใหม่ของเราคือเจลเย็นลูกพรุนแต้มสิว ที่ใช้สารสกัดธรรมชาติก็คือลูกพรุนนั่นเองนะฮะตัวลูกพรุนที่หลายคนเอามาดื่มเอามาทานแต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีสิ่งดีๆที่ซ่อนอยู่ในนั้นที่ช่วยในเรื่องของสิวครับมันมีสารที่ชื่อว่า alternative salicylic acid ซึ่งคนที่มีปัญหาสิวทราบอยู่แล้ว ว่า salicylic acid เนี่ยมันช่วยเรื่องของการอักเสบเรื่องของสิว แต่ตัวนี้มันเป็นตัวที่มาจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันไม่แสบครับและมันเป็นการดูแลผิวแบบยั่งยืน มันใช้เวลานะฮะแต่มันอ่อนโยน แล้วก็เอาอยู่ซึ่งครั้งนี้มันคือการที่เราร่วมมือกับ สี่สิบ มหาวิทยาลัยเอกชนให้นักศึกษาลองทำคลิปติดตะกร้าแล้วขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆ มันเหมือนเป็นการจำลองสนามสนามสนามรบอ่ะมันคือการจำจำลองสนามรบให้นักศึกษาลองออกไปนอกห้องเรียนซิว่าถ้าคุณไปทำธุรกิจจริงๆ คุณจะเจออะไรบ้าง ครั้งนี้เอาผลิตภัณฑ์จริงไปลองทำจริงไปลองขายจริงแล้วมาดูผล นอกจากที่เขา จะได้ประสบการณ์ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของเรานะครับเรื่องของการ grooming เรื่องของประสบการณ์เรายังมีวิทยากรจากหลากหลายเอเจนซี่หลากหลาย ด้านทั้งด้าน marketing ทั้งด้านออนไลน์ต่างๆมาช่วย grooming ให้เขาเป็นการลับคมให้เขาแข็งแรงพอเป็นการติดอาวุธเพิ่มก่อนที่เขาจะ เรียนจบไปแล้วต้องไปทำธุรกิจเองครั้งนี้มีเงินรางวัลด้วยเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า สองแสน บาทแต่เงินรางวัลก็เป็นของแถมแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เขาได้มากกว่าคือประสบการณ์เพื่อเขาจบไปเขาจะได้สู้ในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะครองโลก ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะโดนแทนที่ด้วย เอ ไอ ถ้าเขามีดีพอในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ครับก็จริงๆถ้าให้แนะนำน้องๆศึกษาต้องบอกว่าน้องๆเขาเก่งอยู่แล้วนะผมว่าเด็ก Gen Z จริงๆแล้วเก่งมาก นะครับเขามีความรู้ด้าน เอ ไอ เขามีรู้ความรู้เรื่องแพลตฟอร์มเขารู้เรื่องการขายของออนไลน์ดีกว่า Gen เราๆด้วยซ้ำสิ่งที่เขาต้องการคือโอกาส สิ่งเขาต้องการคือโอกาส ในการที่เขาได้ลองทำจริง แล้วก็มีคนมาช่วยลับคมเขา ก็อยากจะฝากน้องๆนะครับว่า ถ้าอยากเริ่มอยากลองรีบสมัครโครงการนี้นะฮะแล้วก็ลงมือทำซะ หลายคนมีความฝัน หลายคนฝันหลายอย่าง แต่มันก็จะเป็นแค่ฝันกลางวันถ้าไม่ได้ลองทำเพราะฉะนั้นฝากน้องๆครับ แค่ลงมือทำ จะถูกหรือจะผิดอย่างน้อย เราก็ได้ทดลอง ได้ลองเจ็บ ได้ลองถูก และนั่นแหละครับคือประสบการณ์ที่คุณจะต้องเจอจริงๆในการทำงานในโลกปัจจุบันต่อไปครับ ครับผมก็สามารถจริงๆมี คิว อาร์ code ให้สแกนในงานนะครับ หรือว่า add ไลน์มาได้นะครับ add ไลน์ at DragKooler underscore contest ครับผม หรือว่าลอง search หาคำว่า DragKooler contest สื่อต่างๆก็น่าจะขึ้นนะครับ ทั่วประเทศครับ จริงๆ สี่สิบ มหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ยอยู่อยู่ทั่วประเทศเลยนะครับ ก็จะมีนอกจากที่เราเอ่อเราแถลงข่าววันนี้จริง ๆ มีน้องๆฟังในช่องทาง Zoom จากทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากน้องๆนะฮะที่ สนใจ เอาเลยครับ รีบสมัครเลยนะครับ ยังมีเวลาครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ ลองดูนะครับ รีบรีบสมัครกันเข้ามา แล้วก็กล้าผมว่าแค่เรากล้าลองเรากล้าทำ เราจะได้อะไรมากกว่าที่เราคิดครับ จริงๆหลังจากจบโครงการ ผมว่า น้องๆจะเริ่มเห็นภาพแล้วล่ะว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่า อยากทำธุรกิจเอง หลายคนอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเอง เขาจะมี มีประสบการณ์ที่ที่ได้ลองแล้ว แล้วก็มี consult จากเราเหล่ากูรูต่างๆ ที่มาช่วย grooming เขานะครับ หรือหลายคนรู้สึกว่า ไม่อยากทำเองอาจจะอยากเป็นแค่ ไม่ใช่อาจจะอยากเป็น แล้วเขาอาจจะชอบที่จะเป็น พ่อค้าแม่ค้า เขาก็จะเริ่มรู้ trick รู้เทคนิค รู้วิธีการต่างๆ ในการได้ลองนะครับ เพราะฉะนั้นประสบการณ์ประสบผมว่าผมว่าที่สำคัญคือเด็กยุคนี้ต้องลองครับมันมันมันเป็นอะไรที่แบบประสบการณ์มันหาซื้อไม่ได้ แต่ครั้งนี้ DragKooler กำลังเอาประสบการณ์มาเสิร์ฟให้น้องๆ ทั่วประเทศเลย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆ